มีต้นมีมี มีสนาม
อ่านี่ อ่ามาดูโรงเรียนของสุภลาบ้าง สุภลาก็มีธงชาติ แล้วก็มีอาคารเรียนนะคะแล้วก็มีต้นไม้ เห็นไหมเด็กๆชอบวาดต้นไม้ก็แสดงว่าเราชอบเรารักสิ่งแวดล้อมนะคะโรงเรียนเป็นที่ เรียนของเราโรงเรียนให้ให้อะไรกับเราลูก ให้อะไรคะ ให้อะไรบ้างเอ่ยอ้าวเลขที่อ่าอ่าคุณครูให้เวลาอีกหนึ่งตอนนี้กำลัง เจ้าของที่มาแล้วเจ้าของที่ตัวปลอมก็เลยต้องวิ่งกลับที่พำนักของตัวเอง นะคะ อ่ามาแล้วมาห้องเรียนของเรานะคะ ห้องเรียนเรามีเด็กๆมีเพื่อนๆหลายๆคนในโรงเรียนก็เลยมี สถานที่ต่างๆให้เราได้ ได้อะไรล่ะได้ศึกษาเรียนรู้ เช่น เช่นอะไรบ้างคะอ่ะคุณครูถามนะเอาเลขที่หนึ่งดีกว่ามาหรือเปล่าวันนี้เลขที่หนึ่งเอ๊ะไม่ชอบมาจังเลยนะเลขที่หนึ่งเนี่ยเอาเลขที่สี่
นี่
โอ้สิริวัฒน์พอดีเลยนะคะเอ้ามาจับหน้าสิริวัฒน์ดูสิสิริวัฒน์ในโรงเรียนเรามีสถานที่ต่างๆมากมายสิริวัฒน์ชอบที่ไหนมากที่สุดครับ
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นอ่ะเอาเอาเอาไมค์ก่อนเปิดไมค์ด้วยลูก สนามเด็กเล่นทำไมถึงชอบสนามเด็กเล่นครับ
มันมีของเล่นครับ
เพราะมีของเล่น ของเล่นที่เราชอบที่สุดมีเครื่องเล่นอะไรบ้างครับ
สไลเดอร์
สไลเดอร์สไลเดอร์เล่นคนเดียวสนุกไหม
ไม่สนุก
เพราะอะไรล่ะ
ผม
เล่นคนเดียวสนุกออกไม่ต้องคนอื่นต้องมาแย่ง ไม่สนุกเนาะเพราะว่าไม่มีเพื่อนตามหลังใช่ไหมแล้วก็ไม่มีการแข่งแย่งกันเวลาเล่นแย่งกันแล้วสนุก อ่ะมาดูวราพรซิวราพรชอบห้องไหนลูกสถานที่ในโรงเรียนเราเนี่ย ชอบอะไรอีกคะนอกจากสนามเด็กเล่นแล้วชอบอะไรอีกคะลูก
สนามหญ้าค่ะ
สนามหญ้าสนามหญ้า เราชอบเล่นอะไรล่ะสนามหญ้า ไว้เล่นอะไรคะ ไว้เล่น เล่นอะไรนะ เล่นซ่อนแอบ
ได้วิ่งไล่จับค่ะ
เล่นไล่จับโอ้เล่นไล่จับกันนะคะเด็กๆชอบสนามเด็กเล่นชอบสนามเพราะว่าเวลากลางวันเราได้สนุกสนานอ่ะส่งต่อข้างหลังสิว่าเขาชอบสถานที่นอกจาก สนามเด็กเล่นแล้วเรายังมีห้องต่างๆมากมายเช่นห้องอะไรบ้างลูก ห้องสมุดนะคะห้องสมุดมีอะไรบ้างคะลูก
มีหนังสือค่ะ
มีหนังสือเยอะแยะเลยแล้วหนูชอบไปไหมคะ
ชอบค่ะ
หนูชอบไปทำอะไรห้องสมุดคะ
ไปอ่านหนังสือค่ะ
อ่านหนังสือประเภทไหนบ้างคะ หนังสืออะไรบ้างที่หนูอ่านได้บอกมาหนึ่งสิ
นิทานค่ะ
นิทานใช่ไหมคะอ่านนิทานชอบนิทานไหมคะและชอบเล่าให้เพื่อนฟังไหม
ไม่
โอ้ไม่ชอบชอบอ่านเอาไปน้องแว่นมั่ง น้องแว่นบอกสิลูกว่าหนูชอบห้องเรียนที่ชอบห้องอะไรอีกนอกจากห้องสมุดแล้ว
ห้องครัว
ห้องอะไรนะคะ
ห้องครัว
ห้องครัวเพราะกินอิ่มใช่ไหม <laughs> ห้องครัวหรือโรงอาหารลูก
โรงอาหาร
โรงอาหารโรงอาหารไว้ทำอะไรคะเด็กๆไว้กิน เออพอใครไปกินโต๊ะโรงอาหารแล้ว โรงอาหารเอาไว้เป็นที่สำหรับรับประทานอาหารของเด็กๆนักเรียนนะคะเด็กๆนักเรียนไปใช้บริการซื้อขนมซื้อน้ำซื้ออาหารตอนเช้าใครมารับประทานอาหารตอนเช้าที่โรงเรียนบ้างลูกไหนยกมือสิคะใครมารับประทานอาหารเช้าที่โรงเรียน โอ้มีหลายคนนะคะเอามือลงค่ะลูกเพราะว่าโรงเรียนมีอาหารขายแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่ของคุณครูไม่ใช่ของโรงเรียนแต่เป็นของแม่ค้าให้เด็กๆได้รับประทานอาหารอิ่ม แล้วก็ได้เรียนอย่างมีความสุขในภาคเช้านั่นเองนะคะ เอาล่ะส่งต่อมงคลดูสิมงคลจะตอบเราได้ว่าห้องอะไรอีก
คอมครับ
ห้องคอมพิวเตอร์นะคะห้องคอมพิวเตอร์ เอ่อเราไปใช้บริการอะไรบ้าง
ใช้ ใช้พิมพ์งานครับ
มงคลค่ะ เอาทำอะไรนะครับลูก
พิมพ์พิมพ์งานครับ
ไปทำงานโอ้โหไปพิมพ์งานไปค้นหางานเปิดอินเทอร์เน็ตได้ไหม
ได้ครับ
ได้แล้วเราชอบหาอะไรแล้วที่อินเทอร์เน็ตอ่ะ ชอบหาข้อมูลอะไรครับ
อะ
หาข้อมูลอะไรลูก คุณครูให้ทำงานคุณครูให้หาอินเทอร์เน็ตบ้างไหม
ให้ครับ
หา แล้วหาที่บ้านหรือที่โรงเรียนลูก
ที่บ้านครับ
ที่บ้านด้วยนะคะเอาละเอาส่งต่อเพื่อนซินอกจากห้องคอมพิวเตอร์แล้วมีห้องอะไรอีกลูกที่หนูสถานที่ในโรงเรียนห้องเรียนใช่ไหมคะ
ห้องเรียนสีเขียว
ห้องเรียนสีเขียวมีอะไรบ้างลูกในห้องเรียนสีเขียว อ่ะเพื่อนๆปลายทางฟังนะคะเด็กๆโรงเรียนวังไกลกังวลก็มีห้องเรียนสีเขียวแสดงว่าห้องนั้นทาด้วยสีเขียวใช่ไหม
มีหุ่น
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แต่ว่าในห้องเรียนสีเขียวให้เป็นแหล่งเรียนรู้อะไรคะ
ไฟ
แหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานเช่นพลังงานอะไรบ้าง ไฟฟ้า อะไรอีกคะ อ่ะส่งต่อผู้หญิงส่งต่อไปที่ผู้หญิงซิพลังงาน อ่ะส่งผู้หญิงก่อน อ่ะหนูตอบสิลูกอ่ะสายป่านก็ได้สายป่านตอบที่ห้องเรียนสีเขียวมีอะไรอีกคะ
มีหุ่นยนต์ค่ะ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ไฟฟ้า มีเสียงพูดไหมคะ
เปิดแล้วค่ะ
มีเสียงพูดไหมหุ่นยนต์มีเสียงพูดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอมีนะ อ่ะมีอะไรอีกคะอ่ะสายป่านแล้วสริยามีอะไรอีกลูกในห้องเรียนสีเขียว เดี๋ยวคุณครูกฎจกร คุณครูกฎจกรดูแลคุณครูพิกุล อ่ะมีอะไรอีกคะลูก มีน้ำตกน้ำตกทำอะไร พลังงานถ่านหินใช่ไหมคะ
เครื่องไฟฟ้า
พลังงานถ่านหินระบบไฟฟ้า ให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าแล้วให้รู้จักใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด อ่ะยกตัวอย่างประพลศักดิ์ยกตัวอย่างสิลูกการลดพลังงานไฟฟ้าสามารถทำอย่างไรได้บ้างในในครอบครัวเรา เช่น ประหยัดไฟฟ้า ยกตัวอย่างที่ลูกประหยัดอย่างไร เอ๊ะเราเปิดไฟทุกดวงประหยัดไหม
ไม่ประหยัด
เพราะฉะนั้นใช้ดวงเฉพาะที่เรา
จำเป็น
จำเป็นใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไม่ใช้เราก็เป็นไงคะ
ปิด
ปิดโอ้เก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเองค่ะทุกคนเก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองวันนี้ เราไปดูใบความรู้ต่อว่าวันนี้เราจะมาเรียนโรงเรียนของเรานั้นเรื่องอะไรบ้างอ่านพร้อมๆกันลูก สถานที่ต่างๆในโรงเรียนเอ๊ะเด็กๆของคุณครูก็เดินรอบโรงเรียนแล้วหลายสถานที่ห้องเรียนปลายทางห้องเรียนต้นทางแล้วก็มีห้อง คอมพิวเตอร์ห้องสมุดห้องเรียนสีเขียว ห้อง โรงอาหาร ห้องพยาบาลห้องสมุดแล้วก็ไป ห้องเรียนออกอากาศนะคะ เด็กๆทุกคนไปใช้บริการเนี่ยเดินหลับตายังเดินถูกหมดเลยนะไม่ว่าใครเพราะอยู่โรงเรียนนี้มาหลายปีแล้วเดินขึ้นบันไดเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยปิดตาก็เดินได้ใช่ไหม ได้เปล่าได้ไหม เดินชนแน่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเด็ก เด็กๆก็เป็นไงคะลูก รู้สถานที่ห้องเรียนต่างๆเห็นไหมเด็ก นักเรียนของคุณครูก็พาเพื่อนๆไปชมที่ว่าห้องเรียนปลายทางของเรานั้นเป็นอย่างไรห้องเรียนต้นทางอย่างไรนะคะเหมือนกันไหมลูก บอกเพื่อนๆปลายทางที่เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแตกต่างกันตรงไหนคะ วราพร ห้องเรียนต้นทางมีอะไรลูก มีอะไรคะ โอ้มีกล้องถ่ายทอดสดใช่ไหมคะ มีเครื่องอุปกรณ์ในการเรียนหลายๆอย่างแต่ห้องเรียนปลายทางเรามีแต่มีแต่อะไรนะ มีอะไรลูกมีแต่ ทีวี มีอะไรอีกมีโทรศัพท์ มีพัดลมมีกระดานดำมีบอร์ดมีโต๊ะนักเรียนมีเก้าอี้นักเรียน เพื่อนๆปลายทางของเราเหมือนกันไหมนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าวันนี้เด็กๆนะคะเห็นไหมน้องคนนี้บอกว่าไงพี่ๆบอกพาหนูไปเที่ยวสถานที่โรงเรียนพี่หน่อยนะคะ อ่ะมาแล้ว โรงเรียนวังไกลกังวลเด็กๆจะพาไปเที่ยวโรงเรียนวังไกลกังวลกำลังเข้าแถวเคารพธงชาติกันตอนเช้า กำลังเป็นไงลูก ร้องเพลงชาติกันอยู่ทุกคนมีระเบียบวินัยน่ารักมากนะคะ ไปดูสถานที่ในโรงเรียนของผมครับ เอ๊ะน้องไข่เนี่ยมานั่งอยู่ตรงเนี้ย น้องสิริวัฒน์หรือเปล่า หรือว่าน้องพี่วิทย์ หรือว่าน้องพี่วิทย์เนี่ย เอาละค่ะเราไปดูซิในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนมีอะไรบ้างอ่านพร้อมกันค่ะ เด็กๆต้องไปใช้บริการห้องต่างๆเช่นหนึ่ง
ด้วยโต๊ะครูโต๊ะนักเรียนกระดานดำ
เห็นไหมคะข้อที่หนึ่งเลยห้องเรียนเป็นห้องที่นักเรียนใช้เรียนหนังสือห้องนี้ทุกคนจะรักมากที่สุดเพราะว่าเช้ามาถึง ถือกระเป๋ามาปั๊บก็ต้องไปห้องเรียนตัวเองใช่ไหมลูกแล้วก็ที่ของเราอยู่ตรงไหนเราที่มีที่ประจำของเราในห้องเรียนก็จะมีโต๊ะนักเรียนมีเก้าอี้ตามจำนวนนักเรียนแต่ละห้องนะคะมีโต๊ะคุณครู มีกระดานดำมีอะไรล่ะมีบอร์ดไว้ให้เด็กๆนั้นนะคะเรียนรู้นะมีอะไรอีก อ่ะมาดูห้องเรียนปลายทางบ้าง ห้องเรียนปลายทางก็จะมีโต๊ะโอ้มีทีวีด้วยนะคะมีทีวีไว้หนึ่งตัวมีพัดลม มีอะไรอีกคะลูก อ๋อมีแหล่งเรียนรู้ให้เด็กๆได้อ่านใช่ไหมมีภาพเป็น ใบความรู้ให้กับเด็กๆนี่เป็นห้องเรียนปลายทางนี่ไม่ใช่ของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะลูก เป็นห้องเรียนปลายทางโรงเรียนอื่นๆอ่านี่ก็เป็นห้องเรียน โรงเรียนต่างๆที่มีการเรียนการสอนก็จะต้องมีใครล่ะ มีคุณครูแล้วก็มีใครคะ มีนักเรียนไม่นักเรียนนั่งเรียนอาจจะเป็นห้องอะไรเนี่ยดูบอร์ดแล้วอาจจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะคะหรือห้องอะไรที่เด็กๆเข้าไปเรียนไปใช้ ไม่ใช่ห้องเรียนประจำของหนูแต่เป็นห้องเรียน กลุ่มสาระใดสาระหนึ่งเช่นอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ อาจจะเป็นห้อง เฉพาะเพื่อให้เด็กๆได้หมุนเวียนเข้าไปเรียนนะคะคุณครูก็จะให้ความรู้เด็กๆแล้วก็จะได้เป็นไงคะให้เด็กๆนั้นได้รับความรู้ในสิ่งที่เรียน อ้าวคุณครูปลายทางบ้าง คุณครูให้เด็กเล่นเกมเห็นไหมเด็กๆแต่ละคนก็มีอยู่อะไรในในมือคะลูก มีบัตรคำเห็นไหมคุณครูอาจจะทาย อาจจะตั้งคำถามแล้วก็เด็กๆก็เป็นไงสนุกสนานในเรื่องของการเล่นเกมชอบไหมคะแบบนี้ เด็กๆชอบเพราะเด็กๆได้แสดงออกได้คิดนะคะแล้วก็ได้ใช้อะไรคะความรู้นะคะ อ่าอันนี้เป็นห้องเรียนอะไรคะ เป็นห้องเรียนต้นทางใช่ไหมลูกเป็นห้องเรียนต้นทางปอะไรคะ อ่าปหนึ่ง เหมือนกันแหละปหนึ่งปสองถึงปหกเราใช้ห้องเรียนเหมือนกันลักษณะนะคะการเรียนการสอนห้องเรียน ต้นทางของเราเพื่อนๆปลายทางของเรายังไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นลักษณะนะคะห้องเรียนเราก็จะมีทีวีกี่กี่ตัวลูกหนึ่งสองสามสี่นะคะสี่แล้วก็มี กล้อง กล้องถ่าย กล้องถ่าย สองตัวนะคะแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ให้คุณครูและมีอะไรอีกล่ะมอนิเตอร์มีวิทยุนะคะมีเทป มีไมโครโฟน มีเครื่อง visualizer นะคะแล้วก็โต๊ะเก้าอี้นักเรียนโต๊ะเก้าอี้คุณครู มีกระดานกระดานอะไรไว้บอร์ดนะคะอ่ะนี่ตัวอย่าง อ่ะอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเรียนปอะไรดีเนี่ย รู้ได้ยังไงว่าปสาม โอ้พี่จำพี่เขาได้นะคะเอาห้องเรียนระดับ ระดับป ห้า ป หก เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นห้องเรียนต้นทางที่คุณครูนำมาฝากน้องๆเพื่อนๆปลายทางของเรานะคะใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวโรงเรียนวังไกลกังวลก็จะได้เห็นห้องเรียนต้นทางของเรา ไปห้องเรียนอะไรคะเนี่ยเด็กๆลองทายสิ ห้องเรียนระดับชั้นไหนคะ
อนุบาล
อนุบาลก็เป็นห้องเรียนที่เป็นไงสีสันสดใสเพราะมีของเล่นเยอะแยะเลยของเล่นมีมุมต่างๆให้เด็กๆอนุบาลได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆเช่นมุมอะไรบ้าง มุมหนังสือมุมอะไรอีก มุมของเล่นมุมอะไรอีกมุมหมอ มุมเกมการศึกษาใช่ไหมลูกอ่านี่ตัวอย่างห้องเรียน อนุบาล นี่ก็อนุบาลเหมือนกันเห็นไหมคะโอ้มีปลาตะเพียนตัวโตเลยเนี่ยเห็นไหม นี่อีกหนึ่งตัวนะคะและนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่มีปลาเยอะเลยห้องนี้นะคะโชช้าง ใช่ไหมอุ้ยนี่มีปลาอีกหนึ่งตัวโอ้ห้องนี้ก็แต่งห้องซะสวยนะคะมีปลาเยอะเลยอ่านี่ก็ปลานี่ก็ปลานี่ก็ปลาตัวใหญ่นี่ก็ปลาอีกหลายตัว แสดงว่าห้องนี้คุณครูชอบปลาเขาเลยแต่งปลาไว้เต็มไปหมดเลยเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ อ่ะมาอ่านห้องที่สองค่ะ